เฟิร์ส อนุวัตน์ คัมแบ็ก ไอ จี เฟซบุ๊ก หลังหาย สอง เดือน เส้นดราม่า หลุดคลิป สิบแปด บวก ถูกวิจารณ์สนั่นเพียงชั่วข้ามคืน จนทำให้นักร้องหนุ่มเฟิร์ส อนุวัตน์ต้องหยุดพักทั้งงานและการเล่นโซเชียลมีเดีย หลังเผลอหลุดคลิป สิบแปด บวกกับแฟนสาวในอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับและขอโทษแฟนๆ ที่ทำให้ผิดหวัง และเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อสังคม ล่าสุด หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกสี่ เฟิร์ส อนุวัตน์กลับมาเคลื่อนไหวทางอินสตาแกรมและ เฟซบุ๊ก อีกครั้ง หลังห่างหายไปนานกว่า สอง เดือนเต็ม โดยโพสต์คลิปวิดีโอสั้นๆ ขณะกำลังดีดกีตาร์และร้องเพลง ในอิริยาบถสบายๆ อยู่ริมชายหาด ขณะที่บรรดาแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ยินดีต้อนรับกันยกใหญ่ด้วยความคิดถึง พร้อมรัวส่งอีโมจิรูปหัวใจ เพื่อสื่อถึงการเป็นกำลังใจให้นักร้องหนุ่มอย่างล้นหลาม เมื่อเข้าไปตรวจสอบในอินสตาแกรมของหนุ่มเฟิร์สพบว่ามีเพียงคลิปร้องเพลงเพียงคลิปเดียว ส่วนรูปภาพอื่นๆนั้นหายเกลี้ยง นอกจากนี้เจ้าตัวยังโพสต์ข้อความในสตอรี่อีกด้วยว่าขอบคุณทุกๆคนที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับ จะพยายามนั่งอ่านให้ครบทุกคนเลย คิดถึงเหมือนกัน